เออ บ่ได้เลย เอ้ยขึ้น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 นะ เป็นไงพ่อสิขึ้นอยู่บ่ มาเข้าสุกเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยรถบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยบ่รอนมาแต่หน้าเนาะ ไปตัดหญ้ามาพี่น้อง มาก็มาผู้เดียวบ่คือบ่บ่คิดว่าใส่หญ้าซ้ำนี่ก็สิบ่ขึ้นพี่น้อง มันเมินหลายพี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะ โอ้มาก็มาผู้เดียวบ่มีคนสุข หาขึ้นได้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละจะเกียดจากไหน หญ้าน้อยเดียวนะพี่น้องเนี่ย ตัดมาเนี่ย น้อยเดียวเท่านั้นยังบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกแน่มากก็มาผู้เดียวเนาะบ่มีคนสุข ไปเกียดจังไงนี่แหละบ่ดอนมาขี่อันนี้คุดคุดนี่ มันแห้งๆแน่น้อยนึงแล้วก็สิร่องอีกบาทนึงเนาะว่ามันสิได้อยู่บ่พี่น้อง แล้วบ่ดอนแปลงก่อน แล้ว น้ำมันเบิดบาดนี้พี่น้อง น้ำมันเบิดพี่น้อง โอ้ จากนี่เนาะ เป็นไงวะ น้ำมันมาดอนใส่มาเลยนะสาวพัดพี่น้อง กำลังสิขึ้นโอ้ เป็นยังรถบาด มันก็ใส่มาสาวพัด มาก็มาเดียวโทรศัพท์ก็บ่ได้เอามานับพี่น้อง ต่อใหญ่มัน จะได้วะ แล้วกันมา แล้วกัน โอ้ สวยเถอะวะ พ่อมันก็บ่เคินนะ แล้วกัน ตายพี่น้อง เป็นไงมัน กำลังสิคือ คำก็พอคำพ้นกระตกเนาะพี่น้อง โทรศัพท์ก็บ่ได้เอามาสิได้ย่าง ออกไปเมื่อเฮือนบ่ได้แบบนี้ ตอนสิได้ย่างเมื่อก่อนนะพี่น้องเอ้ย แม่จักเมื่อเลย ย่างรัดเมื่อ มันจังสิเอา น้ำมันมาใส่พี่น้อง น้ำมันน้ำมันมันน้ำมันมันก็ บ่รอนซื้อมาใส่เช้าพันนะ กระตุกหนึ่งพี่น้อง ลิตรปลายๆผมแต่ว่าน้ำมันในทางมันมันบ่บ่มีได้ปานใดนะ อย่างนั้นว่ามันมันเคินท่อมันไม่ล่ะหัวมันแงนแน่น่ะเนาะ หัวมันแงนแน่น่ะมันก็เคินท่อพี่น้อง มันก็เลย เฮ็ดให้ ท่อมันเคินน้ำมัน ท่อดูดน้ำมันเคินบัด โทรศัพท์ก็บ่ได้เอามา โทรศัพท์เอามานำใครอยู่ดอก พอเดี๋ยวโทรให้เขาเอาน้ำมันมาส่ง บ่ได้ถืออิหยัง สิบ่ค่ำบ่เพื่อสิฮอดพี่น้อง โอ้สวยขนาด <laughs> รถก็โอ้ยซ้ำนี่ก็ยังบ่ขึ้นคือว่าได้บ่น่ะมันทางยากอีหลีพี่น้อง ประจำอยู่ รถเบาก็ยังบ่อยากขึ้น บ่สุกนะ อันมันสิขึ้นเลยนะหาน้ำมันเบิดก่อนบางอย่างโอ้ บรรยากาศ หลังฝนตกพี่น้อง ยามแดงๆเนาะ บรรยากาศดีขนาดสีค่ำก่อน <laughs> เพื่อย่างหอดเพื่อนเนาะ ประมาณลักหนึ่ง <laughs> ลักปลายพี่น้อง โอ้ ค่ำก่อน ค่ำเลยไปซื้อน้ำมันอยู่ใช้แล้วบัด ปั๊มเขาปิดก็ถือว่าจบละ ป้าไหวมืออื่นพุ่นนะ สิมาเอาเถอะ คันว่าบ่มีน้ำมัน คันมาเป็นน้ำมันน้ำมันเบิดกะ ใกล้เลยพี่น้องใกล้เลย พาก็ห้องเพิ่มอยู่ เพื่อนมารออยู่ทึ่งนู่นนะพี่น้องทางนอกหันทางเป็นนู่น ทางนั้นเป็น ทางลงบ้าน อันนี้ หอดแล้ว หอดแล้วพี่น้องหอดแล้ว โอ้ย ปั๊มปิดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยปั๊มนี่ปิดจ้ะ ปิดแล้วบ่ ปิดแล้วบ่ อ๋อบ่เห็นเลยเดี๋ยวเขาจะปิดเขาจะปิด กระส่วนสาวพัน กระส่วนบ่มี โอ้ เออเออ มาซื้ออยู่ปั๊มมีมาซื้ออยู่พี่น้อง <coughs> มึงยางก็ใส่ซ้ำนี่แหละ
เบิด
เออก็คือเวิร์ดว่ะ
ปวดพวกมืออันนี้น้อยเดียวเบิด
ซ้ำนี่นะนี่สาวพันอยู่ปั๊มก็
แม่นเนาะ
อยู่ปั๊มก็คือกัน มันจะใส่เวิร์ดเลยบ่จัก ซื้ออยู่ปั๊มก็ซ้ำนี่นะพี่น้องสาวพัน <laughs> นี่เขาใส่ซ้ำนี่เนี่ยมันคืนนั่นจังไดวะ ได้ว่ารถตายบ่จัก
<laughs> ว่าแต่ว่าน้ำมันเบิดยังบ่ได้เปิดเบิ่งบ่
เออ
เปิดเบิ่งว่าก็บ่เห็นเนาะทางรถตาย
ไปไปให้แม่น้ำคิงเพิ่นขี่รถไปส่งเนาะพี่น้องไปสูบนำกันนั่นแหละ ค่ำนะพี่น้องเอ้ยเมื่อมื้อเมื่อค่ำทางนี้ทาง เมื่อหน้ารถ รถไปฮอดเนาะตอนนี้เนาะแต่ว่าลำบากขนาดไหนพี่น้องเอ้ยทางมื่นฝนตกเนาะ แต่ขึ้นทางนั้นตี
อืม
บ่นะมีอีก ฮ่าๆๆมื่นคักๆค่ำก็พอค่ำเอ้า ไป ไปไปไป จัก ไปเบิ่งจะมันสิติดจักบ่ติดรถนี่ก็ อากาศมันสวยครับ อื้อ อื้อ มานี่รถหายเนาะ บางทีห่างอยู่ ขึ้นก็บ่ขึ้น โอ้ยเฮ้ยโทรศัพท์ถ่ายมันมันเหมือนเลยเนี่ย โกโปรมันเหมือนได้
นี่พี่น้อง มาฮอดรถเราแล้ว
อันนี้ก็บ่ติดเนาะ
จั่งใด
จักมันงานเป็นงานอยู่นี่ขึ้นมาฮอดนี่ก็รับเด้อ
จักน้ำมันเบิดจักอันนี้บ่ <laughs>
เป็นยังไง ซื้อใส่ซ้ำนี่นะเฮ้ย
บ่ว่าขับมาแค่นี้สิเบิดเนาะ
เออ บ่มันเคินนะแบบว่ามันเงื้องนะอย่าว่ามันเคินอันนี้ เคินท่อมัน
โอ
บ่ท่อมันอยู่บ่นี่ท่อดูดน้ำมันมันฮะ
้ ข้อยต้องลงสุกอยู่บ่นี่
บ่สุกก็ได้นะมันสิขึ้นเลยนี่ มันเบิดอีดังซื่อ ต่อนั้นเฟื่อง
เบิ่งพี่น้อง
เฟื่องมันเบิดพี่น้องเอ้ย
แม่น
เฟื่องงัวมันกินจนเบิดแต่ ก็เลยต้องตัดหญ้าให้มันเนาะ จนมันบ่มีหญ้ากิน ติดได้อยู่บ่
เอาลอง แน่
เฮ้อ
<laughs> ค่ำแล้วได้บ่
เพราะว่าไล่ลบมันก่อนแบบ
ฝนก็รินเด้อเนาะพี่น้องส่ำยามฝนบัดเดียวโอ้ย เกี่ยวข้าวนาแซงแต่สิลำบากปีนี้ แน่ รอบสองผ่านไป
เอามามันบ่แม่นนะมันเบิดน้ำมัน
<laughs> จั่งใดบัดนี้ เบิ่งพี่น้อง ขาสะเนิงเงิงอยู่เนาะ โอ้ย
ตรงกระแตกบ่เอามาเนาะ เนี่ย
ผ้าเดือม
อิหยังวะ
ผ้าเดือม
ย่าแล้ว เด้พี่น้องใครหูวิธี
<laughs> อะได้ๆๆไปไป
อ่ะวะ
ฮะ เป็นจั่งใด
น้ำมันบ่มีบ่นี่ บ่จังได อันนั้นน่ะ แม่นติ ตาย
ฝนก็ตกเอ้า มืดก็มืด
นะ
แน่บ่แม่นเดะนี่เอานี่เนาะ เด้งอีกเบิ่งค่ะ หรือว่าข้อยไปคลึงเขาให้ก่อนบ่
เพราะว่าไรโด
ติดติดติดโอ้ยเย้ <laughs> ไป ระวังรถเด้อ เออ บ่ได้แล้วเฮ้ย เอ้ยขึ้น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 นะ เป็นไรพ่อสิขึ้นอยู่บ่ มาเข้าสุกเนาะ เข้าสุกเนาะ เย้ <laughs> ขึ้นแล้ว โอ้ยใจหายใจขวมน้ำพี่น้องเอ้ย ฝนกระตกพอฝนเนาะ มืดครึ้มอยู่ มืดฟ้ามืดฝนอยู่โอ้ยไปเมื่อเมื่อ <laughs>
ไปเมื่อวันนี้
ไป ขี่รถตามกฎเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเหาะทางยางเลยโอ้ยฝนก็เริ่มแห้งขึ้นเนาะ โอ้ฮะ เมื่อก่อนเด้อ เมื่อก่อนเพิ่นเนาะพี่น้อง